กินส้มก่อน
พี่ครับพี่ครับ ช่วยซื้อกล้วยทอดผมหน่อยนะครับเหลือห้าถุงสุดท้ายแล้วผมอยากจะขายให้หมดเร็วๆนะครับ นี่มันก็เย็นมากแล้วผมกลัวว่าจะไม่ทันรถโดยสารนะครับ พี่ช่วยผมซื้อหน่อยนะครับ
ถุงเท่าไหร่อะคะ
แพม แกไม่ต้องไปสงสารเขาหรอก
อะไรของแกนะกิ๊ก
พวกขายของพวกเนี้ย ฉันเห็นมาเยอะ พวกเนี้ยชอบทำตัวให้น่าสงสาร แล้วก็มาหลอกขายของให้พวกเรา กล้วยทอดพวกนั้นบอกว่าเหลือแค่ไม่กี่ถุง แต่ที่จริงอ่ะมีตั้งเยอะ ถ้าเขาขายหมดเขาก็มาเติมอีกนั่นแหละ
แกก็มองโลกในแง่ร้ายเกินไป
ใช่ ฉันอาจจะเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายเกินไป แต่แกนั่นแหละที่ชอบมองโลกในแง่ดีต่างหาก ได้ ถ้าแกไม่เชื่อฉัน เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์อะไรให้แกดู